สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ เด้อค่ะมา กันทรลมมาบาดลูกคอมเนาะค่ะเนาะ ลูกคอมเซียนอีสานยายจะไม่กล้าผ้ามวลกนิกาชาแนล
บ่าวคอมเซียนอีสาน
บ่าวคอมเซียนอีสาน <laughs> แมนน่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายหันหลังมา นี่สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะไป เอามาฝากลูกชายออม
คอลเลกชันใหม่
คอลเลคชันใหม่เดี๋ยวเขาก็สิอ่ากนิกาชาแนลไปลุยเลยมื้อนี้มาเขาว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกแล้วค่ะเด้อ มาหอดกันยุ่นยินยุ่นยินเลยลุย อ่ะทีมงานเฮาหมานไผหมานมัน
บ่บ่
ผู้ใดอย่าเอิ่นเสียงดังเด้อเดี๋ยวสิมามาเข้าข่อยอีก <laughs> ค่ะพี่น้องหลังจากย่างหาเห็ดปวก เพิ่งชั่วโมงผ่านไปยังพันพอ พอเห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้องโอ
อ๋อเห็ดไข่เขียวครั้บ
ยดอกงามม่นลิงกิ่งเลย ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ได้ขาพอดี
เห็ดไข่เขียวอีกดอกครับพี่น้อง ดอกนี้งามอยู่ อ่า
เห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้อง ตุ่มหน่อยนึง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาบอกคนหูจัก
เอา เป็นยังไงพี่น้องครับ พี่น้องรู้จักรู้หน้ารู้ตากันไหมเอ่ยสวัสดีครับบ่าวดิน
สาวเจยตามพระเอกหมอลำมาเด้อค่ะเด้
นี่ครับบ่าวดิน <laughs> บ่าวดินหอยดินถิ่นอีสานครับผมอันนี้บ่าวบอยครับ
อ
นี่บ่าวบอย
หาพระเอกหมอลำ
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับ นี่พระเอกหมอลำด้วยนี่พี่น้อง อันนั้นกับนักร้องคือกันด้วยนั่นบางท่านอาจจะไม่รู้จัก นี่ครับตัวตนอีกตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของน้องคอมก็คือนักร้องครับผมรับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับรับงานร้องเพลงติดต่อได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อติดต่อได้เอาดิครับได้แล้วครับระบุนระเบียดกันเลยตอนนี้พี่น้องมาเด้อครับมาเศร้าตากันพี่น้อง
ญาติกันจะมาจังคอยเพิ่น
มามาใส่เห็ด
นี่เห็นนี่
ใส่ ใส่โอ้ยมันอยู่ใต้ใบไม
เนี่ย เห็ดไข่เขียว
้
ตอนนี้ซอดแพร่แว่มาที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวจะบอกพี่น้องไม่ก่อน ใส่
นี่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 
ไผ่
นี่
อีหยัง เอา
เออแลนมานี่
น่ะ มันนั่นมาเฮ็ดปวก
เขาบ่ได้ทายไว้เว้ยตอนแลนวงหนึงพี่เตียกับว่าทายเนี่ย ตั้งเลย
<laughs> มามาเบาบ่อยมามามา <laughs> วิจังไหนจังหวะว่า ว่ามันเฮ็ดปวกครับ เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดอกนี่ก่อน นี่งามครับ
นั่นนั่นนั่นน้ำต้นหนาเพิ่นน้ำนั่น
ครับเห็นแล้วเห็นแล้วใจเย็นครับใจเย็น นี่ ย้ายป่าเด้อพี่น้อง ขนย้ายกันมาพี่แล้ว อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ง่ายแล้วค่ะง่ายแล้ว
ย้ายแล้วครับมาบ้านพี่เล็กครับอีสานบ้านแม่
อ่าพอดีว่า ส่วนเห็ดปวกคนหลายเพิ่นไปไต่เนาะเฮาก็ไปสายแหน่มันก็บ่ทันเขาเจ้ามันต้องใช้เวลาค่ะพอดีว่า
แมนครับแมน แมน
กว่าจะหาได้หรือว่ากว่าจะพบจะพ้อนี่เห็ดปวกต้องใช้เวลา
มันต้องมีโชคนำครับ
แม่นค่ะ
ก็เลยหันหันอวย หันอวยมองมองได้กินง่ายๆนะว่ามองเป็นแปลนโลด
หันอวยคือหันเดินหน้า
หัน ดึกหนาบ่ถอยครับพี่น้อง <laughs> เอาไปครับลุยกันครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเห็ดนาเลียครับ บ่ได้สนครับบ่ได้ว่าเห็ดปวกเห็ดไข่ดอกพี่น้อง เอาเบิดครับอุ้ยอุ้ยโอ้ยทั้งหลุดมือโอ้ย โอ้ยมือบ่มีของใส่โอ้ยขาทั้งหลุดทั้งหลุดขา
ดอกงามๆเนาะ
งามงามงาม
เมื่อกี้สาวเจ้ยก็เก็บไปละ
แม่นบ่ได้จำกัดจำเขียนว่าต้องเป็นเห็ดปวกเห็ดไข่ครับ นี่อะไรกินได้อะไรเอาอะไรกินได้
อุ้ยอันนี้ดิมัน
เอาเบิด
ดูดอยู่ในอันนี้ปั้น
ใส่
นี่ชอบจิ้มเห็ดปวกโอ้ยเยอะ
ไม่ขึ้น ว้าเห็ดทาน
เห็ดทาน
แถมกิ่งกือ
อ่า
อุ้ย
เปิดป่าแล้วมีมีมูลเปิดป่าเฝ้ามาดอกเดียว
มันยัง มันยังคือกลางกลางปีกกว้างครับแค่โอ้บัดใดเพิ่น
นะมามา
<laughs> ดอกเดียว ดอกเดียวสองดอกเอาเบิดครับพี่น้อง
เห็ดลังแหล่ค่ะพี่น้องดอกตูม อืม งาม
โอ้ย
มันค่ะพี่น้อง
ตูมเห็ดไข่ครับพี่น้อง
ไข่เขียว
ตูมเห็ดไข่ตูมเห็ดไข่ตูมเห็ดไข่เขียว เก็บ เก็บครับเอา เอาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนี่ครับดอกบานพี่น้อง
โอ้ไม่ทางพี่อีก อืมมีกิ่งกือ
บ่เป็นหยังดอก
เห็นบ่บ่ได้ห้องกระตาซ้ำ
สะสมแต้มไปเรื่อยๆอันนี้บ่ได้ทายครับ
นี่มาพี่เพิ่มมาพี่
โอ้
เห็ดกอเด้ไง
เอาเบิดครับ
แสบ
อ่า
แข็งดิ
แมน
โหนเห็ดลังแหล่ตัวนั้น สุดยอด
เหตุผลใดเราถึงจะไม่เอา นี่ครับ
อืม
กินได้ของแซ่บ
อลังการเห็ดเห็ดลังแหล่ค่ะพี่น้องเบิ่งทีล่ะ
มึง
อุ้ย
เก็บครับเก็บเลย สวยงาม ในเปียงหันว่าเอากับจักเสียจังใดแม่พี่น้องเฮ็ดหลังแหล่แม่
เห็ดลังแหล่ แสบ
อ่าครับ เข้ามาแหวกแนวครับพี่น้อง ถ่ายทำเห็ดรวมครับ
อืม
นี่ ระวังปวกระวังปวก
พี่น้องอุ้ย
นี่ครับอุ้ยดอกตูมก็มี
คัน คันมีปวกต้องมีเสียมนี่เพราะว่าได้เอาเสียมมา
เห็ดนาแลเห็ดหลังแหล่พี่น้องมึงดอกเอาโลด
มาโลดมาทางพี่
แมนครับ
โอ้ยปวก
นี่มือนี่เขามาสวนกระแสครับ ไม่ได้เลือกเอาเฉพาะเห็ดไข่
ไม่ได้เลือกเอาเฉพาะเห็ดปวก
แมนครับเอาเบิร์ด
โอ้ ที่กินได้
สวยงามฮะ เป็นหยังเฮ้ย โอ้ตูมเห็ดไข่ครับ
ไม่ใช่
โอ้นี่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 
อึ๊บ
หอม
อื่นสะอ้อนเฮ็ดหลังแหล่ค่ะพี่น้อง
มา มาครับใครไม่เอาเราเอาเอง
เขาเอาเบิดนั่นแหละ
นี่ใครไม่เอาเราเอาเอง
หากแต่หากแต่ช่วงนี้คือว่าเขาว่าเห็ดปวกออก
แมน
เมื่อกี้สวนออกไปกะเขาก็ได้เห็ดปวกทั้งเต็มตาทั้งเต็ม
กระตาหนึ่งแล้วแล้วก็ใส่ถุงน้ำ
ทั้งเต็มถุงพลาสติก เพิ่งเขาไง หมาไม่ถึงเขาโอ้
<laughs> ดอกแข็งดีดีดีพี่น้องเอ
ฮาดเบิ่ง
อ
ฮาดสุดยอด
อีพอ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย งามๆครับ จะดอกใหญ่ๆงามๆครับ
เฮ็ดไข่กินมันลุ่มมันลุ่ม สะอ่อนเฮ็ดมีแต่งามๆแข็งๆแบบว่าฝนบ่ถึงนะคะพี่น้อง
<laughs>
นี่ อือ
เอาเก็บเอาเลยครับ นี่ครับดอกตูมครับพี่น้องเห็ดไข่เด้อนี่พี่น้อง
ไข่ขาวตัวนี้ แต่พอมันออกลันลันลันเลย
เฮ้ ย เป็นไข่เป็นไข่อยู่ไหมพี่น้อง
โอ้ยเห็ดถือเข่าเนี่ยเมื่อกี้พอไปหลายดอกแล้วค่ะพี่น้องมันบ้านนี่ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ทันบ้านกำลังงามๆโอ้ยแบบนี้
ดอกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพอดีกินน่ะ
แสบแห้งแบบนี้
นี่ล่ะมาตรฐานที่สุดครับ
เห็ดตอกแสบ
อันนี้บ่ขมนะครับนี่
บ่ขมแสบ
บ่ขมครับ
แสบแห้ง
เห็ดไข่ครับ
โอ้ย
ไข่เขียว คือสิบ่เป็นตายั่งดอกพี่น้อง คือสิบ่ยั่งดอกครับเบิ่งเบิ่งสภาพแล้ว เบิ่งเอาโลด เอา <laughs> สัมพ่อเพิ่นได้ไปล่นตาล่นตาแล้วใส่ถุงนั่นล่ะ บ่เป็นตายั่งดอกคือยังเพิ่นกันเอาบักโจกมาขุดคือยังสิปลูกต้นไม้นี่แหม แม่นครับเพื่อนดินเลย บ่ยั่งดอกครับ
เห็ด แดงเห็ดโป
เฮาได้เก็บเห็ดแบบนี้ เฮาก็ดีใจเฮาก็พอใจแล้วครับจงพอใจในสิ่งที่เราเก็บ เมื่อ เห็ดไข่เขียวก็บ้า
โอ้ย
นี่แหละครับจงพอใจในสิ่งที่เราเก็บ ดอกตูมครับดอกตูมดอกตูมเห็ดไข่เขียว
อ๋อ ปาด
ตูมเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง เขียวของเขาบ่ เอาครับเห็ดแดงครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆครับ มึงที่ละบ่เอาสิได้จังไดพี่น้องเอ้ย ปล่อยผ่านได้ติ อืม กินได้อยู่ไหม นี่เอาดอกนี้ก่อนนี่
โอ้ย
ลืมแนม นี่
แข็งไดบ่แม่
ดอกบ่งามปานใดดอกครับแต่ว่าเพิ่นแข็งดี
บ่ถือฝนแล้วมัน
แมนครับมาตรฐานเลย อ้อ เก็บ
แข็งดีตาซ้ายวะ
แข็งดีแข็งดีแข็งดี
เกรดเอ
เกรดเอ บ่แม่นแข็งดีเกรดเอเด้ ฮ่าฮ่า สุดยอด เอา
อยากได้สีแดงเต็มตานะ
ได้เก็บเพื่อกันด้วยครับสาวนิด
บ่าวรถ
<laughs> สาวนิดบ่าวรถครับผมอีสานบ้านนาพาลุยลุยทุกหมาย เอ๊ะแม่นบ่
แม่นแม่น
อีสานพาลุยลุยทุกหมายไหมหรอ อืม
กำลังบิน
อุ้ย
น่าเลย
นี่ครับ ครับ ทีมงานของเฮาอีกชุดหนึ่งกับเฝ้าสังเกตการอยู่สังขะครับ
คุณแล้วเพิ่น
<laughs>
พี่เสิร์ชนะ
ครับ
บ่าวฝนสาวเดือน
แมนครับอีสานบ้านนาพาลุยครับครัวอีสานบ้านทุ่งเฝ้าสังเกตการอยู่อำเภอสังขะครับ
เฝ้าเฮ็ดปวกสิ
เฝ้าครับเฝ้านอนเฝ้าถาเลย <laughs> เดี๋ยวได้พ้อกันครับไอ้ ตอนนี้ลุยทางพี่ก่อนครับ นั่น พ้ออีกแล้ว นี่ครับ หน้าแหล่หลังแหล่ครับพี่น้อง
อืมสีคือ ออกเหนือเลย
นี่
อืม
เดี๋ยวดอกตูมดีกว่า
อืม
นี่ครับ
ดอกงาม
ดอกนี้ก็งามครับ โอ้ย บ่ได้หอดขา เอ๊ะอีพ่อ
มาเลย
เฮ็ดจังไดเอาเอาเลยครับ
สิ่งที่ชอบเจออยากได้แบบจังสี่แหละ
นี่ล่ะครับ
แต่ว่าคันอยู่แถวบ้านนะ มองละดอกสองดอก
แมนครับบ่ออกเป็นหมู่แบบนี้พี่น้อง ออเดอร์เพียบเลยครับ นี่ออเดอร์อยู่บ้านครับ หาไปเท่าใดก็บ่พอกันกิน นิยมมาก นี่ นี่ครับพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศมาเมืองเห็ดรวมน้ำครับเห็ดรวมดอกสวยๆครับผมระวังเด้อนั่นระวังระวังเด้อเห็นบ่อนตัวเหลืองๆนั่นเออ
กระบงหานนะ
แมนครับปวดแสบปวดร้อนนั่นน่ะ
บ่
แมน โอ้ยเก็บเลยครับ
ขานี่แม่พี่น้องอยากเบิ่งตัดขา
มือบังเขามุมมุมผิด ตุ่มเห็ดไข่ครับพี่น้อง ป๊าด พอ เห็ดไข่ครับ
ขาวเขียวเนาะ
บ่แน่ใจครับ
นี่มันถือแดดสงสัยสีเขียว
เขียวเขียว น่ะเขียวอีหลี แต่ละตุ่มแม่พี่น้อง
อืม
บ่ขมครับนี่ สืบสาวเล่าเรื่องมาแล้วเราซิมแล้ว นี่ครับอีกดอกหนึง
แซ่บหวานหอม
แมนครับ บ่ขมเลย สวยงาม เห็นอะไรครับ อืมอีกสองดอกพี่น้อง
เอ้ยอีโพ
ปา ดโถสี
ลูกเห็ดไข่เขียว เบิ่ง
นวลอองตองเลย
อืมโอ้ยคือเขียวเหรอพ่อ
เขียวองยงเลย
อืม
โอ้งยงอีหลีนี่พี่น้อง
เห็ดไข่เขียวเลยนี่
เหลือปื้อปื้ออยู่
จ้าเอ๋ โอ้ ก็แล้วค่ะพี่น้องเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านครับเจ้าบ้านครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับ
ใจหลายดีใจหลาย
พี่เล็กอีสานบ้านแม่
หาอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาไหม นะเสียวใกล้ๆนะ
ดีใจหลายพี่น้องสาวเจ้ยมาเยี่ยมมาหาอีกแล้วค่
นี่
ค่ะ
ะฝากช่องน้อยๆแล้วค่ะอีสานบ้านแม่ค่ะ
ครับผมอีสานบ้านแม่ครับพี่เล็กครับหลายๆท่านรู้จักกันดีแล้วล่ะ
รักและเอ็นดูพี่เล็กค่ะ
อืม
ไอ้ไข่ ยังมาทัน
ไถกะตาพี่เล็ก
เอาไปเก็บแล้ว
โอ้โอ้เออแม่นแม่นแม่นล้นตาแล้วตาเศร้าแล้ว
โอ้
หมู่บ้านนี่พี่เล็กกับหมานมากับหลาน
แม่น
เนี่ย
มากับน้องเอว่า
แป๊บเดียวค่ะมากับน้องเอวาน่ะเอวาอันตัวน้อยๆย่างหายังพอเดี๋ยวก็พ่อเดี๋ยวก็พ่อ
อืม ยัง
อืม
เฮ็ดหลายอีหลี
มื้อนี้มื้อนี้เฮา
ขนาดหมู่เฮามาสาย
กันยังวะ
อืมพอได้อยู่
อุ้ยสุดยอด
อ่ะไปครับพี่น้องไปครับ
ไปรุ่นก็
คือบ่
สะอื่นสะอ่อนเฮ็ดหลังแหล่แหม จังซี่ว่างามแซ่บ
เป็นตูมเป็นตูมอยู่พี่น้อง
ขาเนี่ยก็บ่ถาเนาะกล่องก็จะแม่นเผาเด้
บ่บ่แม่นทุกดอกอยู่ในจอเบิด
ทุกดอกอยู่ใน เฮ็ดแหม จ้า
เฮ้อ พอแล้ว เห็ดไข่ขาวครับ
ไป
ลุยพี่น้องลุย นี่
อ๋อเห็ดไข่เขียว พี่เล็กย่างไก่ อืม
มาเห็นเขียวน่ะมาเห็นขาวน่ะ
อืม
แล้วเพิ่นเกรงใจเพิ่นเลยให้เงินจ้ะ
อืม
อืม
อืมหรอคะพี่น้อง
เอา
อืม
เอาเทละดอกนี่แหละพี่น้องเป็นหมู่บ่เอาครับมันสิเมื่อย
เห็ดปวกแม่ห่างแม่ไม้
แม่นย่านเมื่อยครับเลยบ่เอาเทละดอกนี่แหละ
ข้างล่าง
ไข่ขาวครับ
อืม ไข่ขาวหลังเขียวไข่เขียวหลังขาว
ยายไพ่ยายไพ่เสียละบาด
เก็บ
อืม พูนพูน ไปตกเอ่อตลาดเครื่องในเลยเด้อกันนิกาเอ้ย
<laughs> เอาดอกตูมครับตูมเห็ดไข่
เอาเพิ่น
อะไรนะ
ใส่
เป็นตะหวานแช่อยู่ทั้งโพ้นน่ะ
อันไหนพี่เล็ก
พูดเดดอกจุ่มๆ
โอ้แม่นอีหลีอะ
ป้าบ่เห็น
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นอีหลีนี่ครับ
เฮ็ดทานก็หลายหลาย
นี่
เบิ่งสิให้เบิ่งนี่โจ้มมาเบิ่ง
เห็ดที่ทุกคนคิดว่ากินไม่ได้ครับผมหลายๆท่านคิดว่ากินไม่ได้
เห็ดขี้เถ้าหวาน
ที่ไหนได้นี่แหละครับแซ่บแห้งพี่น้องหวานครับ นี่แหละครับเงาะซ่อนรูปอีหลีพี่น้อง
อืมเห็ดไข่เขียว
นี่ดอกตูมตูมงามงามงาม อืม อืมของดีของดีครับพี่น้องของดี คือหน่อยแค่เนาะ
นั่นวะ โอ้เด็ดออก
ครับ
อืม อืม
ดินฝงจากจากเลยเนาะ
อืม
เผิงตองครับเผิงตอง
อยู่ในหลุมอยู่นี่
งามงามงามมึงสีเนียนบ่
อืมเฮ็ดน่ะงามมือคนน่ะขี้ลาย
เนาะ
เหี่ยวเตบเสบอยู่
ไม่อยากเว้าดอก
ไอ้จะมาไก่เฮานี่ของเฮา
อีหยังใสอุ้ยวาย อีหยังแป้งคือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแมนอุ้ยอุ้ยวายอีหยังคือเป็นอังสันอุ้ย อุ้ย อุ้ย ว้า อุ้ย
ไม่ยังไม่ยัง
ว้า ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็เป็นอังสันอุ้ย โอ้ย เมื่อความกับมา อุ้ย
พูนเพราะนั้นนะพูนมันแล่นเต้น้
โอ ย อุ้ย จังได จัง ว้า สนามูเลยได้เห็ดปวกสนามูเลย เออ น่า อุ้ย
จูบ
ใส่ใส่ล่ะ
นี่
อุ้ยนี่ครับนี่นี่นี่พี่น้อง
อ๋อเฮ็ดปวกแม่ห่างแม่หมายเพิ่นว่า
นี่ เอานี่แหละครับ
นี่
เอาเทียละดอกนี่แหละพี่น้องมันยังบ่เมื่อย
<laughs> บ่ต้องพูดค่ะ
ปกติอุ้มแบบนี้
มามามา
เข้าใครนั่นแหละ
สองดอกสองดอกสองดอก
เข้าใคร
เท่าที่เห็นดิ
อืม
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง
ปาดงามงาม
โอ้ ยแน่บายะอุ้ยแม่
อืมบ่แพ้กันนี่จ้ะ อ่ะ
คุณครับอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง
ปึ๊บ
เอา จับขึ้นมาแข็งดีครับ
แข็งดี
เอาครับเอออุ้ย ปลายมีดไหมเฮ้ย
เจอ อุ้ยขา
ปลายมีดสักใส่เข่าคน
กิน กินนี่ยังจังอ้วนนะเถอะ
น่ะกินกินขี้ดิน
อืม อืม
เอา
อืมเห็ดไข่โพน เห็ดไข่ขาวหลังเขียว
เอา
อ้อมโพน เดี๋ยวหันไปทางพุ่นนะอุ้ย
น่ะ
อือ
หันไปทางบนไปยังเจอเจอพ่น
หันไปทางพุ่น บอดอกตูมงามงาม้
โอ ยขาไหม
แบบงามเลยครับทำกำปัด
อืม นี่
ใส่
อืม
อุ้ยทำไมมันดุดยากเนาะ เดี๋ยวโอ้
อืม เห็ดไข่ขาวหลังเขียว
เนี่ย
ไห้ใบใหม่
ผมอูรู
โอ้ย โอ้ย เอาเก็บมันโอ้ยข้าเอาภาพนิ่งอยู่ครับเป็นโอ้ย
อุ๊ย หนู
ขาแตก อย่างนี้ต้องใช้ครีมสาวเจ้ยนะครับ น้ำนี้
แห้งแต่ว่าเห็ดออกดี
แห้งว่าเป็นหยังครับ
แต่ว่าบ่อหน้าแบบขี้ดินมันแห้ง
แมน
เห็ดไข่ชอบดินแบบนี้เห็ดไข่เขียว
ดินทรายออกดีอยู่ดินทราย นี่แหละครับตามคอนเซปต์ครับ
เห็ดปวกดอกเดียว
เอาเทือละดอกครับเอาหลายบ่ได้มันเมื่อยคือว่านั่นล่ะ
เก็บหลายๆมันเมื่อย
นี่แมนมันเมื่อยอย่าไปเอาหลายเด้อพี่น้องหันพ่อหมู่หลายเกาเกาแค่ดอกเดียวนั่นล่ะ
มามามาเผาอันนี้
เอาเอาเอาเร็ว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 เลยเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยดอกงามๆครับ
อ
โอ้ยเงาไหม
ุ้ย สุดยอด
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่พุ่นพุ่นพุ่นยุพุ่นยุพุ่นสามสี่ดอกพี่น้องเต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย วายห้าดอกนะคะ ใส่ล่ะ
หนึ่ง
เอาหนึ่งดอกครับ
หนึ่ง
ใส่ล่ะดอกที่สองโอ้พี่
โอ้โหโอ้ โห
เอาตามกันไปดูครับพี่น้อง
สอง
เอา ใส่ละ ใส่โอ้
สาม
ผ่านไปได้เอาครับ
เออ โอ้
จับตาดูดีๆครับผมเอาดังมาพร้อมพี่น้องจังสิได้รับรับกินหอมๆ
สี่ ห้าโอ้ย ขอบคุณด้วยค่ะพี่เล็กเอ้ยสิอันนี้เหยียบไป
เอา นะ
คุกเข่า
โอ้ย เนี่ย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 
อุ้ย เอาเสียมสองคน ตามโลด
นะ เห็นอีหลีนะ เออนั่นนะ
แลนแลนแหกโค้งไป
อืม
นี่
อุ้ยฝาแฝ
เอ
ด
อ เฮ้ยสามตัวนี้ นี่สาม
ยังขอบปาก
ขี้ดินทรายตีเนาะ
นะ
อุ้ยบ่ได้สามได้เฮ้ย
อันอันนี้อันนี้ดอกใหญ่เลย
นี่เบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่สี่
อุ้ยสี
เอ่ อจุ่มกัน
อุ้ย
เออเหรอ
แลนแหกโค้งไป
นี่
นี่ห้า
ใส่
นี่
ว้า
เอา
วิววิววิว
โอ้ยเห็ดไข่เขียว
ไหนสวยไหมนี่
นี่ งามงามงามื
อ ม เฮ้อ
เราทองเจอแล้ว
แล้วพอเห็ดปวกสิ
เห็ดไข่เขียวดอกตุ้มงามๆเลยค่ะพี่น้อง
แมนครับ
โอ้ยเพิ่นนั่นว่าเสือไปข้างโอ้
อุ้ยผู้ใดเตะ ผมนะ อุ้ยสลบเลย นี่ครับอีกตุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
อืม
อุ้ย
น่ะ
มันสิฟงเข้าตาคน
ดี
นี่ครับพี่น้อง อุ้ย
โอ้ ลูก
ไข่ดาวหน่อยวะ
ว้ายไข่ดาว
คือเป็นทางสั้น <laughs>
ไข่ดาวเมื่อย
ทอดไว้โดนโพด
อืม
เอาลงงูขาวครับ
ที่โตนชาติ
บ่แม่นเห็ดผึ่งหวานนะอ๋อเห็ดผึ่งตองแซ่บ
เพิ่งตอง อืม
อยู่วนเลย
ดอกตูมครับพี่น้อง ขาอวบๆแมนบ่แมนอีหลีโอ้ย
อุดอ้วน
โอ้ยพี่น้อง เก็บครับ
ปวกให้แต่หลาย
โอ้ยเสียงปวกไหมคูคนไหม คูวกคูวกคูวกอยู่
เอ้ยไข่เขียวกับขาใหญ่เนาะ
อวบ
อันนี้มีเสียมพอดีนะ
ใส่ต้องใส่ตัวซอยครับ
เออ
สั้นออกเอาเอาออกไปสั้นทางนอก
เออ เออ
เออ
อืม อ่า พอแล้วค่ะพี่น้องโอ้ย พอได้กินได้อยากอยู่ค่ะมันมันอยู่ค่ะนี่ สำหรับหาเห็ดมือนี่เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องพอแล้ว ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและให้กำลังใจ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องรักษาสุขภาพสุขุสุขคนนะครับเด้อ ด้วยรักและห่วงใย จากช่องสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะครับสวัสดีครับ
เอาล่ะค่ะพี่น้องถอยทับแล้ว แล้วเดี๋ยวไป เปรียบเทียบ เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดสิได้หลายกว่ามื้อนี้เฮ็ดสาวเจ้ยรู้สึกว่าสิหนักหนักเลยค่ะพี่น้อง หนัก เป็นพิเศษเลย มันแน่น ตาใหญ่ ไปนั่งในน้ำหอมในติละเพิ่น
เป็นตาเหลือต้นนะแท้เป็นตาเหลือต้นนะแท้
นั่งน้ำหอมเลยเดี๋ยวกะสิ แยกย้ายล่ะเดี๋ยวเอาเฮ็ดมาเบิ่งแหน่ได้หลายปานใดของบ่าวดินบ่าวบอย
ครับผมกะ ครับผม มื้อนี้ก็สิมาสรุป
แดดคือออกมานี่
น้ำกันครับ
ว่าจะเอาเห็ดมาใส่กันไว้
โอ้
ของเบาข้อมงาม
นี่ของ
เจ้าของบ่อคมดอกไง
นี่ของ
ของคุณยายก็ได้
ของบ่าวบอยบ่นี่
แม่นครับ
อันนี้ของบ่าวดินครับ
อันนั้นเอ้ยเอาแม่น
ของบ่าวดิน
เอาแม่น
โอ้อีพออีแม่กะตา
นั่นน่ะเอาแม่น
กับอีพ่ออีแม่กับตาไงไง
อันอันเพิ่นให้เฮ็ดขี้เถ้าเอามาเถอะแม่เฮ้ย
เอาให้เพิ่นเอาให้เอาให้เพิ่นหมด
บ่
บ่ครับ
บ่มันกินได้อยู่บ่ครับเฮ็ดอะไรผมถามหน่อย
กินได้แซ่บ
หวานแซ่บก็เฮ็ดละโงก
ขอบคุณหลายๆ
ผมบอกตรงๆเลย แซ่บก็เฮ็ดละโงก
ก็ยังสาวใจเพิ่น
เพราะว่าถ้าเฮา
ออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้องออกจากป่าแล้ววันนี้ก็ มาสรุปเฮ็ดนี่
แม่ได้สวดกระตาจุ่มบุ้ม
มื้อนี้ผลงานของมื้อนี้
ตานี่ แม่ลงนี่
ผลงานของ เฮาเนาะค่ะเนาะนี่ มันหมานกันสุผู้สุคน นี่แต่เฮ็ดไข่
คิดไม่เข้าว่า
สรุปสรุปให้
สรุป
สรุปโหลดบ่ให้นะ
เดี๋ยวยายสิลงสรุป
ผู้บอกมันม่วน
นี่เขาเฮ็ดดีนะ
เอาก็สวยเนาะ
อืมสวย
น้องมันหมานกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะฝากติดตามช่องเอ่อบ่าวบอยแดนดินถิ่น
บอยอ่า
ครับผมขอบคุณ
บ่าวดินห้อยดิน
ขอบคุณครับ
<laughs>
ข้างหลังมาหูแล้วเอาเอาเอาบ่าวคอมเซียนอีสานน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ
<laughs> เอาไหม บ่าวความเซียนอีสานยายจำไม่กล้าผ้ามวล
กานิกาชาแนล
กันนิกาชาแนลและ พี่เล็กครับ
พี่เล็ก
อีสานบ้านแม่ครับผม
แมนค่ะมันกันสุขูทุกคนค่ะพี่น้องมื้อนี้พอได้กินได้อยากอยู่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามไปเบิ่งทุกๆช่องค่ะ
คักกอประชุมสงฆ์พี่น้อง
<laughs> ติดตามทุกๆช่องนะครับเด้อ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ดี เห็นหน้าค่าตากันรู้รู้รู้จักกันดีอยู่แล้วครับผม
อันนี้ของฝากครับของฝาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ฮะโอ้นี่ครับของฝากครับ
อันนี้ของฝาก
ของฝากจากบ่าวบอยกับบ่าวดินครับผม
อันนี้ของของคุณแม่ครับ
บ่าวบอย
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
บ่าวบอย
บ่บ่ทาน
ขอบคุณมากๆครับ อันนั้นบ่าวดินหอยดินถิ่นอีสานของเรา
แต่ละอีกผู้หนึ่ง นี่ครับ
คอมมันหายไปใส่ หลายๆ
ของบ้าข้อมไม่ใช่หรอ
กิน
บอกว่าเป็นหยังเข้ามานี่เด้
กินกับแม่